หัวใจ โคตร
เอ๊ะ
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันก็สงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็
วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
โอ้ย
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
คิดหน่อยครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ครับจ้า
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
มาอู้งานอะไรกันตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานฮะเห็นไหมลูกค้าเต็มร้านเนี่ย
คือพี่นิดเขาไม่สบายค่ะ เดี๋ยวขวัญทำแทนเองค่ะ
ไม่สบายไม่สบายอะไรก็ดูเห็นปกติดีจะอู้งานใช่ไหมเธอกลับไปทำงาน ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับไปทำงาน จะหาเรื่องอู้
เปล่าอะเจ๊หนูไม่ได้อู้แต่หนูไม่สบาย
ไม่สบายเหรออย่ามาทำพูดอย่างนี้เลยไปทำงาน ไม่ใช่เวลามาทำพูดไม่สบาย
อืม
ไม่สบายกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะมาตายที่ร้านฉันซะ
กลับได้เหรอคะ
ไม่ได้ไปนั่งทำงานต่อ จะอู้อยู่ได้
ครับ เอริก เอริก ลอง
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ทางพระพรรับค่ะแล้วส่งพุทธศาสนสภา
นัตถะอัตตสมังปะมังรักตัวเองเหนือกว่ารักใดๆครับ
หยุดวันศุกร์ส่วนสุดท้ายค่ะวันนี้นะคะสัมผัสความงดงามแห่งไฟประดับค่ะช้างยวนด้วยที่ผิดที่จัดขึ้นเป็นปีที่3ส่วนสักจะลงหนาวและเฉลิมฉลองหยุดยาวพร้อมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีค่ะ
รสชาติใหม่ที่ใช่
การทำงานใหญ่ๆทุกอย่างต้องการเวลามากกว่าจะทำสำเร็จ
เอาไป อย่าลืมนะ
ผู้ที่เริ่มโครงการ
ไป ครับ
อาจไม่ทันทำให้สำเร็จโดยตลอดด้วยตนเองก็ได้ ต้องมีผู้อื่นรับทำต่อไป ดังนั้นไม่ควรยกเอาเรื่องใครเป็นผู้ริเริ่มงาน ใครเป็นผู้รับช่วงงานขึ้นเป็นข้อสำคัญนัก จะต้องถือผลสำเร็จที่จะเกิดจากงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร การทำงานใหญ่ๆทุกอย่าง